สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำอ่า ไม่ต้องเรียกว่าตีนไก่เนาะขาไก่นะคะ แล้วก็ กุ้งนะคะยำวุ้นเส้นนะคะ ตัวเบลอเลย เดี๋ยวแนนให้ดูเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาเตรียมหอมใหญ่ก่อนนะคะ อันนี้คะน้านะคะ เดี๋ยวแนนจะผัดตอนเย็น นี่นะคะ หอมใหญ่เนาะ นี่ หัวใหญ่ๆเลย นี่ผักชีนะคะ ที่บ้านแนนไม่ นี่ ได้แล้วค่ะ ผักชีนะ ผักชีไทยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเบ้อเร่ออย่างนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ อ่า หัวมันนะ อ่า หัวมันแนนไม่ทิ้งนะคะ แนนเอาไปให้สุนัขเนาะ มีเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ขาไก่ นี่นะคะ นี่ นี่เรามาตำ เอ้ย มา มาต้มวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นเราก็ได้แล้ว ปิดไฟ โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่แนนก็ต้องใช้มืออีกแล้ว มาลวกกุ้งกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเอากุ้งขึ้นกันเลยเนาะ นี่นะคะ ตัวเบลอเทอเลย นี่เราก็มาต้มหมูสับ มือแนนอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ยำวุ้นเส้นของเรา มะนาวเทลง นะคะ มะนาวลูกนึงแนนไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่แนนไม่ใส่นะคะ เพราะว่าที่บ้านแนนเขาไม่ชอบ หวานหวานเนาะ อะไรหวานหวานเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ผงนัว แนนไม่ใส่เยอะนะคะ นิดเดียว น้ำปลา มาชิมนิดนึง ชิมแล้วก็รสชาติโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ แนน โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้แนนก็ถือดูให้ดูหน้าไม่ได้ละ มีขากล้องนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แนนก็ขอขอ ฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ